สวัสดีครับ มื้อนี้ผมสิพามาทอดปลาทูเค็มครับ ตัวละ10 บาทครับปลาทูเค็ม ก็สิเอาพริกแห้งลงไปทอดพร้อมครับ กินกับปลาทูเค็มครับผม มื้อนี้ครับ ข้าวเช้ามื้อนี้ แบบง่ายๆครับ ลงทุนแค่15 บาทครับ เรียบร้อยครับ ทอดปลาทูเค็มครับผม ข้าวเช้าง่ายๆครับมื้อนี้ กินกับบักพริกแห้งทอดครับกับพริกดิบกินกับข้าวเหนียวครับ มาครับมา กินนำกันครับ ทอดปลาทูเค็ม ข้าวเหนียวครับ บ่ได้กินมาโดนแล้วปลาทูเค็มก็ดาย แต่ยายผมบ่ทันตาย แต่บัดเลาตายมาแล้วบ่ได้กินจักเทื่อแต่กี้เลาทอดสู่กินดู๋ดู๋ครับ แม่ใหญ่ผม ผัดมาพี้ล่ะ โอ้ ทอดข้างนอกจนสิกรอบเลยครับ เอาจ่งไว้จ้ำกินได้หลายมื้อเลย จั่งซี้แหละครับมันกินแบบประหยัด ลงทุนแค่10 กว่าบาท คิดอยากแล้วว่ายังซื้อมากินนะ อ้าวบ่ได้กินมาโดนแล้ว แม่เลาก็ ตายแต่โดนแล้ว พ่อใหญ่ก็มา ตายคือกัน แต่พ่อใหญ่ตายก่อนยาย แต่กี้ยายเลาพาทอดกินดู๋ดู๋ ผมกิน ก็แซ่บนำเลาอยู่ดอกหวา เลาทอดดี กินคักหลายจนชินปากจนว่าแซ่บแล้ว แต่กี้ว่ากินบ่เป็นล่ะวะ ว่าผมบ่มัก ของหยังบ่เคยกินนี่หัดกินดู๋ดู๋จนชินปาก ก็สิว่าแซ่บครับ ยังไปอยู่ค่ายทหารคือกันเดะผมไปอยู่ แต่กี้ว่ากินก็บ่แซ่บ ค่ายทหารเขาก็เฮ็ดแต่แกงจืดสู่กินครับ ผมจะเล่าเรื่องราวให้ฟังครับ ที่ไปที่มาตอนที่ผมไปอยู่ค่ายทหารอยู่กรุงเทพครับ แต่ถ้าเพื่อนผมผู้หนึ่งเพิ่นกดเห็นรายการผม บังเอิญกดเข้าไปใน YouTube ไปเห็นจำได้ เขาเว้าให้ฟังเขาโทรมา บอกผมว่าเออจำเราได้บ่เพื่อนว่าซั่น จำเราได้ไหมเพื่อนเราเคยเป็นเพื่อนกันในค่ายทหารว่าซั่น ตอนแรกผมก็นึกว่าผู้ใดมาโทรมา ผมก็ยังคิดว่าเฮ้ยหยังคือรู้จักกันนำผมที่แท้เขาเห็นผมในคลิปครับเขาเลยจำหน้าผมได้เขาเลยว่าเคยเกณฑ์ทหารนำกันเขาว่า <laughs> เขาเห็นผมเฮ็ดคลิป YouTube อะ เขากดเขาเผอิญกดเข้าไปเขาเห็นนะมันเด้งมา เด้งในโทรศัพท์เขาก็เห็นเขาเลยกดเข้าไปเบิ่งเขาก็เลยรู้จักว่าผมเป็นเพื่อนเขา โอ้อันตัวเนี่ย เขาเลยวาจั่งซี้ครับ ว่าเขาว่าเขารู้จักกันนำผม เคยเป็น เพื่อนในค่ายทหารนำกันนะครับ เขาก็เกณฑ์ทหาร คือกันครับจับถืกใบแดง อยู่ในค่ายทหารเดียวกันนะค่ายที่ผมอยู่นั่นแหละ เขาว่า เขาก็เว้าผมฟังว่า เราจำตนเองได้อยู่นะเคยเกณฑ์ทหาร อยู่ในค่ายทหารเดียวกัน เคยฝึกทหารด้วยกันนะ เขาก็เว้าจั่งซี้แหละครับเขาโทรมา คุยนำผม <laughs> เขาบอกผมว่า เขาเจ้าก็เห็นผมอยู่ในคลิป YouTube นั่นล่ะ ผมก็ดีใจอยู่ว่าเอ๊ะคือ เดี๋ยวมาพ้อผมในช่อง YouTube ได้ซั้นเดะ เพื่อนที่เคยเกณฑ์ทหารนำกันอยู่ในค่ายทหารเดียวกัน ผมไปเกณฑ์ทหารกรุงเทพแต่กี้มัน เข้าห้องน้ำไปเทื่อก็ อาบนำกัน บ่มีกางเกงในเขาเจ้าก็แจก รองเท้าทหาร รองเท้าคอมแบตเขาเจ้าก็แจก แต่ว่า เท่าที่ผมจำได้ว่ามันแจกฟรีครับ <laughs> เสียเงิน เขาก็หักออกคือเก่า แต่กี้ทหารรุ่นพี่ เพิ่นกำลังออกพอดีแหละ ผมบัดหนีกลับมาอยู่บ้านก่อนว่า เขาปล่อยกลับบ้านไปเยี่ยมบ้านผมบ่กลับขึ้นไป ถ้าซุมจ่าเขาเจ้าก็รู้อยู่ในกองร้อยผมน่ะเขาเจ้ารู้จักว่า ทหารรุ่นพี่กลั่นแกล้งผมเขาตีผมดู๋ เขาก็ส่ำเป็นครูฝึกทหารเนาะ ซุมจ่าซุมนายสิบซุมหยังเขาก็ให้พวก ทหารรุ่นพี่เนาะมาเป็นครูฝึกครับ ฝึกพวกทหารเกณฑ์รุ่นใหม่เข้าไป ทหารเกณฑ์รุ่นใหม่เข้าไปเพิ่งเข้าไปผลัดแรก เพิ่งเข้าไปที่แรก เขาก็ให้ทหารรุ่นพี่ล่ะเป็นครูฝึกมันเถาะ แต่ว่าทหารรุ่นพี่ผมซังเลาอยู่ในค่ายทหารผมเขาตีผมดู๋โพดมันกลั่นแกล้ง เขาบ่ได้เฮ็ดผิดหยังมาตีเราแบบว่า ล้อเรา ดันพื้นเฮ็ด นั่นเฮ็ดนี่นะครับ ปัดกวาด จั่งซั้นจั่งซี้ก็เขาว่าเราปัดบ่สะอาดก็ให้เขาไปแก้ใหม่ ใช้เราไปปัดกวาดใหม่เดะบัดนี้ แต่ว่าก็สนุกอยู่ดอกแต่ว่ามันก็เหนื่อย แล่นกลับไปกลับมาแหล้ว แบบว่าฝึกไอ้ สวนสนามเนาะ ก่อนสิไปสวนสนามอยู่อั่นมณฑลทหารราบที่11นี่เขตบางเขนน่ะ เพราะว่าค่ายทหารทุกค่ายนี่ค่ายรักษาพระองค์ไงอยู่เมืองกรุงเทพเขาเจ้าสิไปสวนสนามอยู่ ทหารราบที่11ครับอยู่เขตบางเขนเขาสิไปทำพิธีสวนสนามอยู่นั่นนะครับ ทุกปีปีละเที่ยมั้ง ผมก็บ่แน่ใจกัน เห็นเพิ่นเว้าจั่งซั้นน่ะ เราต้องทำการฝึก เดินสวนสนาม บัดนี้ ฝึกบ่ดีก็แก้ใหม่เด้อบัดนี้ฝึกบ่ดี ฝึกอยู่ในกองร้อยแล้วแถวกองร้อยอยู่ในค่ายทหารหม้องที่ผมอยู่ครับ ฝึกบ่ดีพวกจ่าพวกนายสิบมันก็ให้แก้ใหม่ฝึกใหม่นั่นฝึกจนแบบจนคล่องว่าง่ายจนเฮ็ดถูกอะ คันเวลาไปสวนสนามจริงอยู่อั่นทหารราบที่11นี่ ก็ต้อง อย่าให้ผิดพลาดครับเพิ่นว่าต้องให้มันคล่องแคล่ว คืออย่าให้ผิดพลาด คันผิดพลาดมานี่พวกนายสิบพวกจ่าเพิ่นว่า มันอายเขาครับ <laughs> อายพวก ผู้บัญชาการอาย ค่ายทหารซุมอื่นเพราะว่ามันมีค่ายทหารซุมอื่นเข้าไปเดินสวนสนามนำกันอยู่นะครับ ค่ายทหารราบที่11มันก็อยู่ เขตบางเขนตรงข้ามวัดพระศรีมหาธาตุ ครับอยู่กรุงเทพ แต่ว่าแต่กี้ ผมไปสวนสนามนี่ ที่ผมก็บ่ได้สวนนำเขาดอกว่า มีแต่ฝึกอยู่ใน ค่ายทหารแถวกองร้อยเจ้าของอะแต่ยามไปสวนสนามจริงเพิ่นบ่ให้ผมไปสวนสนาม <laughs> เพิ่นย้านผมเฮ็ดผิดพลาดนะ เขาเจ้าสิเอาแต่คนเก่งๆคนคล่องๆครับ คนที่คือๆเขาเจ้าจั่งสิไปให้ย่างสวนสนาม จริงได้ ผมก็มีหน้าที่แค่ว่า ถือกระติกน้ำ <laughs> ให้กับไอ้ ทหารกิน ซุมจ่าซุมนายสิบเพิ่นให้ผมถือกระติกน้ำ <laughs> เสิร์ฟน้ำให้เขากินซื่อๆแต่ถ้าเขาเวรวังก็แท้เพิ่นก็บ่เอาผมไปเข้าดอกว่า <laughs> อยู่ในค่ายทหารผมน่ะ สิมีอยู่2คน3คนเนี่ย เพิ่นบ่ให้เข้าเวรวัง ผมผู้หนึ่งเพิ่นก็บ่ให้เข้าเวรในพระราชวัง แถวสนามหลวง กับ อีกคนหนึ่งผู้ใดว่าคนจังหวัดใดบุล่ะที่กรุงเทพล่ะ เขาเป็นคนสติบ่ค่อยดีกันน่ะ คนนั้นก็บ่ได้เข้าเวรวังเด้เพิ่นบ่คัดเข้าไปเลย เขาเจ้าสิออกคัดแต่คนดีๆคนคือๆนะครับคนที่เป็นที่น่าพอใจของ ทาง จ่าทางไอ้ คนที่ผู้พันเพิ่นพอใจเพิ่นจั่งสิคัดไป เข้าเวรพระราชวังนะครับ แต่คนใดเพิ่นบ่พอใจเพิ่นก็บ่คัดไป แต่ผมบ่ได้ไปดอก เพราะผมเคยเข้าเวรแต่ แถว ช่อง5ททบ5เพราะว่าค่ายทหารที่ผมอยู่มันอยู่เขตสนามเป้าครับเขตพญาไท ของพลทหารมาที่2รักษาพระองค์ คนเขาขี่รถบัสเลยขี่ผ่านดูเหรอ ซุมเขา เขาไปเที่ยวในเมืองกรุงเทพ เขาเจ้าขี่ผ่านดูครับเขตพญาไท เขตสนามเป้า สิเห็นเลยครับของพลทหารมารักษาพระองค์ที่2 อยู่ข้างๆ ใกล้ๆกับททบ5ใกล้ๆกับสถานีโทรทัศน์ช่อง5ติดๆกันผมก็ไปเข้าเวียนหน้าประตูโค้งเลย ทางเข้าช่องททบ5ผมไปเข้าเวียนอยู่แถวนั้นอยู่แถวบริเวณททบ5สถานีโทรทัศน์ช่อง5ก็ออกคัดผมไปเข้าอยู่แต่ว่าจ้างพร้อมได้เงินพร้อม คันคนใดบ่เข้าก็ บ่ได้เงินถ้าผู้ใดอยากได้เงินก็ไปเข้า ก็เป็นการจ้างครับจ้างทหารเกณฑ์ไปเข้าเวียน อยู่ทางเข้าประตูโค้ง แต่ว่าในค่ายทหารผมเนี่ย ซุมหมู่ผมที่เกณฑ์ทหาร ในค่ายทหารหม้องที่ผมอยู่นั่น ที่เคยเกณฑ์ทหารนำกันนำผมเนี่ย มันสิมีคนที่หนีอยู่บ่เกิน2คน3คนครับหนีทหาร แบบว่าบางคนนี่ลักออกไปข้างนอกเลยเด้ ลักไปยามช่วงเวลายามกลางคืนลักหนีออกไปข้างนอก สงสัยสิลักปีนกำแพงโดดออกไปข้างนอกบ่ซุมจ่าซุมผู้พันซุมหยังเขาเจ้าบ่ฮู้ซุมนายสิบเพิ่นก็บ่ฮู้นะ ก็ได้ยินว่าจั่งซั้นน่ะแบบ ลักหนียามมื้อคืนแต่ว่าบ่กลับมา ไปอาดลาดเลย ซุมหมู่ผมแถวบ้านเขาเจ้าก็มีคน ติด ทหารไปเกณฑ์ทหาร อยู่ในค่ายทหารเดียวกันนำผมก็มีครับแถวคนแถวบ้าน ใกล้ๆเคียงแถวๆนี้ล่ะ ใกล้ๆบ้านเกิดผม ก็มีครับ เขาก็ไปเกณฑ์ทหาร อยู่ในค่ายทหารเดียวกันนำผมอยู่ ใกล้ๆกันอยู่ในกองร้อยใกล้ๆกัน อยู่ในค่ายทหารเดียวกัน แต่ว่า คันพวกเขาเวร เนี่ยช่วงกลางคืนเนี่ยเข้าเวรหน้ากองร้อย ครับ ก็ยืนเนาะคือจั่งยามรักษาการเนี่ย เข้าเวร คือจั่งเราเป็นยามนั่นแหละครับ บางคนเขาก็จ้างกัน คัน บ่เข้าขี้คร้านเข้าก็จ้างหมู่เข้าแทนก็ได้แต่ว่าต้องเสียเงินจ้างเขา แต่ว่าเขาเจ้าเขา บางเที่ยผมก็เคยถูกเขาจ้างอยู่เดะผมก็อยากได้เงินผมก็เขาก็จ้างผมอยู่ เข้าเวรให้เราแหน่เด้ออันจั่งซั้นจั่งซี้เขาก็เว้าอยู่ เข้าเวรให้หน่อยนะ เราจะจ้างนะเพื่อนที่เกณฑ์ทหารนำกันนะครับอยู่ในค่ายทหาร เขาจ้างผมเขาขี้คร้านเข้าเวรช่วงดึกๆประมาณตีสองตีสามขี้คร้านลุกออกมา เป็นยามเข้าเวรครับ อยู่เทิงกองร้อย เขาก็จ้างผมเข้าเวรแทน ไปยืนรักษาการเป็นยาม <laughs> ช่วงดึกๆก็ พากันปลุกกัน ออกไปเข้าเวร แต่บางเที่ยผมขี้คร้านลุกคือกันเดะ ไปอยู่ค่ายทหารแบบบางเที่ยก็ทรหด บางเที่ยก็บ่ทรหดครับ บางเที่ยก็เมื่อยบางเที่ยก็บ่เมื่อยปานใด คันมื้อฝึกหนักๆก็เมื่อยอยู่ล่ะวะ <laughs> พากันกลิ้งอย่างเดียว ครับ ถูกลงโทษ กลิ้งแบบเอาหัว กลิ้งขี้ดินนะครับ แบบ กลิ้งไปคลานไปก็มีบางคนนี่คลานโอ๊ยบัดนี้ ตากดงตากแดดบัดนี้ มันทรหดครับอยู่ค่ายทหารนี่ลำบากผมรู้จักการ ศึกษาเรียนรู้มาแล้ว ได้ประสบการณ์มาแล้วผมซุมื้อนี้ผม จนซังเลยล่ะจน บ่มักเลยล่ะแบบว่าจนสิคิดว่าจนสิบ่มักเข้าไปอยู่ค่ายทหารเลยล่ะเว้าพื้นผมว่าซั่นเถาะหลังจากที่เคย <laughs> ได้ประสบการณ์มาแล้วในการฝึกมันเมื่อยครับ กินข้าวกินน้ำก็เราก็ กิน ยกฉากพร้อมเดะ เวลากินข้าว <laughs> มีการยกจั่งซี้พู้นแหล้ว <laughs> ใช้มือล่ะวะยกบ่แม่นว่ายกถาดแนวกินเดะใช้มือยก <laughs> ครับ ข้าวเหนียวก็หมดแล้วอิ่มแล้วครับ ใช้มือยก จั่งซี้ล่ะมั้งเท่าที่ผมจำได้ผมก็ลืมลืมคือกันนะ ก่อนสิกินข้าวในโรงอาหาร ครับพวกทหารเกณฑ์เขาเจ้าพากันเฮ็ดกันนะที่จริงมันก็ต้องเฮ็ดทุกค่ายแหละครับผม แต่ผมก็จำบ่ค่อยได้คือกันผมก็ปึกคือกันล่ะ ผม บ่ได้นั่นแล้วครับผมบ่ได้ ฝึกมาโดนแล้วแบบว่ามันหนีจากค่ายทหารมาอยู่บ้านโดนแล้วก็จำบ่ค่อยได้ ตั้งแต่ท่าไอ้ จับปืนแท้แท้ยังจำบ่ค่อยได้เลยจับปืนไอ้ HK เด้ปืนนี่บ่ธรรมดาเดะครับปืนผม ไปยิง ไปฝึกอยู่ ในหม้องไอ้ สนามยิงปืนอยู่ในค่ายทหารน่ะ เพราะว่ากองพลทหารม้ารักษาพระองค์อยู่หม้องที่ผมอยู่มันสิมีหม้องไอ้ ซ้อมยิงปืนนะครับ พวกทหารเกณฑ์ ต้องไปซ้อมยิงปืนอยู่นั่นน่ะ ผมเข้าไปซ้อมนำเขาอยู่ยิงก็ยิงได้บ่หลายนัดดอกวะ ประมาณ10นัดนี่ล่ะ ยิงปังปังปังปืนสั่นดึกดึกดึกอยู่มือจับจนสิบ่ค่อยอยู่ <laughs> ซุม นายสิบเพิ่นก็บอกอยู่ว่าจับให้มันมือแข็งแข็งไว้ว่าซั้นเพิ่นว่า อย่าไปจับมืออ่อนอ่อนพยายามเกร็งมือจับเฮ็ดมือแข็งแข็งไว้ว่าซั้น เพราะว่าเวลาเรายิงนี่มัน แรงกระแทกเนาะปืนมันนี่มีแรงกระแทกเดะมันสิสั่นดึกดึกเลย มันเถาะเราต้องจับมันแน่นแน่น มันเถาะ ยามยิงปืนนี่มันสิสั่นเลยแหละปืนมันสิสั่นดึกดึกเลย นี่นะปืน HK แต่ว่าก็ม่วนอยู่ดอกวะ ว่ามัน อันนั้นเนาะมัน แบบว่า มันก็อยู่ในความทรงจำเนาะ สำหรับบรรยากาศที่เคย ฝึกทหารอยู่นำหมู่นำพวกมันก็มีความสนุกสนานไปนำอยู่ช่วง วันเสาร์อาทิตย์ก็มี ช่วงเยี่ยมญาติอยู่ ก็พ่อแม่ พวกทหารเกณฑ์เขาก็มาเยี่ยมลูกชายเขาเจ้าอยู่ ซุมพ่อแม่เขามาเยี่ยมอยู่ในค่ายทหาร ช่วง วันเยี่ยมญาตินะครับเขาสิเปิดให้เข้าไปเยี่ยมอยู่ ให้พ่อแม่เข้าไปเยี่ยม ก็ช่วงวันอาทิตย์นี่ล่ะมั้งช่วงเสาร์อาทิตย์ ซาใจก็ อยากติดค่ายทหารอยู่แถวแถวบ้านเราล่ะครับใกล้ใกล้บ้านเราล่ะแถวขอนแก่นแถวหยังนี่แต่ว่ามันบ่ติดถ้าจับถูกใบแดงเขาก็